อยู่ต่อนะฮะ กับเป็ดนะฮะจังหวะครึ่งนี้ก็เป็นครึ่งบนนะครับครึ่งล่างเขาเอากลับบ้านไปแทน
ครึ่งบนครึ่งบน เราลองชิมนะครับ
ผิด เป็นไงครับลองน้องไปชิมก่อนนะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
บอกเลยว่าคำแรกติดใจนะครับคำต่อไปติดคอครับ
ติดคอเลยล่ะ
คนดูช่าง มึงไม่เรียกกูเลย
โอ้โห นี่มึง
เป็นเนื้ออกแต่ว่า
มุกร้ายนะวันนี้มุกร้ายกันนะ
เป็นเนื้ออกแต่ว่าไม่เหนียวนะครับไม่แห้ง
โอ้ ไม่แห้ง
เป็นอกที่
เจอแล้วเจอแล้วขุมทรัพย์ขุมทรัพย์
ยังนุ่มๆอยู่
ขุมทรัพย์
โอ้
เนื้อเขาเรียกอะไร
ขุมทรัพย์
ขิง
ขุมทรัพย์
เกอร์ เป็นไงอ่ะรอชิมเนี่ย รอรีวิวอ่ะ ติดคอยัง
จะรีวิวทำไมเขาบอกอยู่แล้ว คำแรกก็ติดใจ
แล้วติดคอยัง
คำต่อไปก็ติดคอ
ไม่กูเนี่ย
มึงอะ
รอเมื่อไหร่จะติดคอ
มึงอะนี่คำแรกคำแรกเขาพูดกันแล้ว เนี่ยคำที่สอง
รอจะติดคอเนี่ยเมื่อไหร่จะติด กำลังถ่าย
ดีดี
อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
บ้านแล้วพลาดตัวเลย
นี่ วันนี้เราก็มา2จานนะก็เรียนเชิญเนี่ยใครชอบนะ สไตล์ของเราก็ ซื้อไปบ่นไปกินไปนะฮะตามสไตล์
ที่พูดมาอร่อยจริงๆนะครับที่เหลือ